สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับผม วันนี้สวนไผ่แทนคุณนะครับพามา ตอนกิ่งนะครับไผ่ดำชวานะครับหรือว่าตัว เจ้าจาวาแบล๊คของเรานั่นเองนะครับก็ ไผ่ดำชวานะครับของผมนี่ก็คือจะมีอยู่สองกอนะครับผม หลายท่านที่อาจจะยังไม่ไม่เคยรู้จักนะครับไผ่ดำชวา ไผ่ดำชวาเขาคือเป็นไผ่ที่ เป็นไผ่ใช้ลำนะครับเป็นไผ่ ที่มีลำสีดำนะครับผมแล้วก็มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ด้วยลักษณะลำที่ จะมีลักษณะดำด้านนะครับผมแล้วก็ ลวดลายนะครับค่อนข้างที่จะสลับกับเขียวเล็กน้อยนะครับผมค่อนข้างที่จะสวยทั้งลำนะครับซึ่ง จากที่เคยไป มีประสบการณ์ไปดูตามสวนต่างๆนะครับก็เจ้าตัว จาวาแบล๊ค นี่นะครับก็ ค่อนข้างที่จะ มีจำนวนน้อยอยู่นะครับสำหรับ ในท้องตลาดทั่วไป แล้วก็ตามสวนต่างๆนะครับทีนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับได้ สายพันธุ์นะครับมา ปลูกเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ปลูกดีเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากว่าปีที่แล้ว อากาศค่อนข้างที่จะแล้งนะครับผมก็เลย ตัดสินใจนะครับเลี้ยง ไว้ในกระถางก่อนนะครับผมเพิ่งตัดสินใจลงปลูกเมื่อ ช่วงต้นปีนะครับหกสามนะครับผมก็ปลูกได้ไม่นานนะครับผม ก็อย่างกอนี่ก็จะเห็นว่า โตค่อนข้างที่จะเร็วนะครับเนื่องจาก ตรงนี้ก็คือจะเป็น แปลงไผ่นะครับที่อยู่หลังบ้านนะครับอยู่ อยู่ในพื้นที่เดียวกันกับผักสวนครัวนะครับผมมีระบบน้ำพร้อมนะครับแล้วก็มีการให้ปุ๋ยคุมฟางตลอดนะครับผมก็ ค่อนข้างจะโตเร็วนะครับผม จากที่ลักษณะลำนะครับที่เห็นเด่นชัดนะครับก็คือ ลำค่อนข้างจะตรงนะครับแล้วก็จะเริ่มจากมีลักษณะลำที่เป็นสีเขียวก่อนนะครับผมแล้วก็พอ เจ้า ลำเนี่ยมีอายุ ไปสักพักหนึ่งนะครับเขาจะเริ่มมีลายสีดำสลับเข้ามานะครับเพื่อเชื่อว่าน่าจะเป็นลักษณะเฉพาะของไผ่ ดำทั่วๆไปนะครับที่จะเริ่มต้นจากลำที่เป็นสีเขียวก่อนสร้างคลอโรฟิลล์จากนั้นก็จะ ค่อยๆเพิ่มลวดลายที่เป็นสีดำตามแบบเฉพาะของสายพันธุ์ของเขาไปนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อผมมีกอนะครับที่พอเจาะพอเหมาะแล้วนะครับก็ควรค่าอย่างยิ่งนะครับที่จะขยายพันธุ์ไว้ปลูกนะครับผมก็เลยวันนี้มา ตอนกิ่งนะครับผมก็เลยคิดว่าทำคลิปเพื่อให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่าการตอนกิ่งเนี่ยไผ่ดำชวานี่จะต้องทำยังไงกันบ้างนะครับผมก็ ผมมีตอนไปบ้างแล้วล่ะนะครับ น่าจะเริ่มลากเดินแล้วล่ะช่วงแรกๆนะครับประมาณ สี่ห้า กิ่งนะครับแต่ว่าวันนี้ก็คือจะตอนเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าผมเริ่มมีการเตรียมกิ่ง อะไรไปแล้วนะครับผมก็มาดูมาลุยกันเลยนะครับผม อุปกรณ์นะครับผมก็จะมีเชือกฟางนะครับ แล้วก็ตุ้มตอนขุยมะพร้าวนะครับผมแล้วก็ผสม สารเร่งรากนะครับไปนิดนึงนะครับก็ผมใช้เครื่องดื่มชูกำลังกับ กะปินะครับในการเป็นส่วนผสมเล็กน้อยนะครับผม กรรไกรตัดกิ่งสำหรับเตรียมกิ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวจะพามาดูว่า ลักษณะการเลือกกิ่งเพื่อทำการตอนของผมเนี่ยผมทำยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ จากลักษณะกอนะครับที่ผมกำลังจะพามาเตรียมกิ่งเพื่อทำการตอนนะครับก็เดี๋ยวให้ดูหน่อกันนิดนึงนะครับ จะเห็นว่านะครับก็จะมี หน่อเล็กๆนะครับกำลังโผล่พ้นดินขึ้นมานะครับ อันนี้โดนใจผมมากเลยนะครับเพราะว่าได้มาสามหน่อเลยนะครับ รวมกันนะครับ ก็ จากที่ผมปล่อยลำไปแล้วนะครับผมก็เลยมีพี่แนะนำว่าให้ทำการ เตรียมลำเตรียมกิ่งนะครับเพื่อไว้ขยายกิ่งตอนนะครับผมก็เลยทำการตัดยอดนะครับ ตัดยอดปลายนะครับ ด้านบนนะครับก็คือให้เขาสูงไปประมาณสักไม่เกินสองเมตรนะครับก็ทำการตัดนะครับจากนั้นเขาก็จะทำการ แตกกิ่งแขนงออกมาให้นะครับผม ก็คือค่อนข้างที่จะแตกกิ่งเร็วเหมือนกันนะครับผม ก็ได้กิ่งแขนง พออายุที่จะตอนได้แล้วก็ จะมาทำการเตรียมกิ่งนะครับผม ซึ่งการเตรียมกิ่งก็ไม่ยากนะครับผมก็ เหมือนลิด ลิดลิดกิ่งที่แบบเป็นกิ่งแขนงเล็กๆครับออกไปนะครับผม ประมาณนี้ นะครับ ก็จากนั้นก็ใช้ตุ้มตอนของเราที่มีอยู่นะครับ พันมัดรอบเลยนะครับก็เดี๋ยวกอนี้ผมจะยังไม่ได้ทำ นะครับผมจะไปทำอีกกอหนึ่งที่ผมเตรียมมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับ อันนี้จะเป็น ที่ผมเตรียมมาแล้วนะครับก็ ผมทำการเตรียมกิ่งนะครับก็คือ ผมจะทำการ ตัดยอดปลายนะครับของกิ่งที่ขนาดพอเหมาะในการตอนแล้วนะครับผมแล้วก็ ทำการนะครับ เอ่อเอา เอากาบหุ้มนะครับ ที่ตรง กิ่งนะครับกิ่งแขนงเนี่ยเอาสวยๆนะครับ คือต้องดึงออกให้หมดนะครับ เราจะเห็นลักษณะว่า เขาพร้อมเจริญเติบโตแล้วนะครับก็คือ เขาจะมีตารากนะครับ ตารากอย่างนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการมัดตุ้มตอนนะครับผม ง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมนะครับได้ทำการเตรียมกิ่งแขนงนะครับเพื่อที่จะทำการตอนแล้วนะครับ ก็จะได้กิ่ง สวยงามแบบนี้นะครับก็ ผมก็จะดูลักษณะจาก ความ ไม่อ่อนไม่แก่เกินไปของกิ่งแขนงนะครับแล้วก็ลักษณะ ตาที่ ตารากแล้วก็ตาหน่อครับที่พร้อมจะเจริญเติบโตนะครับ ตัวนี้ก็คือมี มีรอยนูนๆนะครับของตารากที่พร้อมจะ ขยายออกมาเป็นรากนะครับ ชัดเจนนะครับ ก็ตัวนี้จะทำการหุ้มแล้วก็รากเดินได้เร็วนะครับสำหรับเคสนี้นะครับ ผมจะไม่ได้ใช้มีดนะครับ ในการ ฟันให้เป็นแผลแล้วก็ใช้เลื่อยอะไรเงี้ยผมไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าผมลองมา ชุดหนึ่งแล้วนะครับ ก็เขาสามารถที่จะออกหน่อได้ดีเอ้ยออกรากได้ดีนะครับ ก็ ในตุ้มตอนนี้นะครับ ผมก็เลย ทำแบบนี้นะครับ ถือว่าได้ผลนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากการที่ผมก็จะทำการ แกะตุ้มตอนนะครับ ก็จะมีน้ำนะครับ ก็จะบีบออก ให้พอหมาดนะครับ จากนั้นก็ ทำอย่างนี้นะครับ ให้เป็นพอที่จะหุ้มตา รากได้นะครับทำการหุ้มไปแบบ นะครับ แล้วก็บีบให้แน่นนะครับ บีบเพื่อให้เขาอยู่ในลักษณะที่ พอดีพอเหมาะนะครับ กับ กับไอ้ กิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้หลวมนะครับ จากนั้นก็ทำการ ใช้เชือกฟางนะครับ รัดแล้วก็ดึงให้แน่นนะครับ คือมัดยังไงก็ได้ครับ ขอให้ ขอให้มันแน่นนะครับ ไม่ให้ตุ้มเขาเขาเลื่อนหลุดนะครับนะครับ จะกี่รอบก็ได้ รอบเดียวก็ได้ ขอให้เขาหลุด ขอให้เขาไม่หลุดนะครับ เป็นอันใช้ได้นะครับ ถ้าเกิด ตุ้มเขาไม่หลุดนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็หลังจากที่มัดแล้วก็สามารถเขย่าเขย่าดูได้นะครับ โอเคนะครับ ก็วิธีการตอนกิ่งนะครับของไผ่ดำชวานี่ก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรมากมายนะครับ แค่เลือกกิ่งแขนงที่ สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ มีโอกาสที่จะ เกิดรากได้ดีนะครับ ก็ทำการตอนปกติทั่วไปเลยนะครับ ก็ที่ผมหุ้มไว้นะครับ ประมาณ สี่ห้า ตุ้มเนี่ยครับ ก่อนหน้านะครับ เชือกฟางสีแดงนะครับ ก็ มีรากเดินหมดแล้วนะครับ ผมก็เลย วันนี้ก็เลยถือโอกาสมา ขยายพันธุ์เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่า ไผ่ดำชวาหรือว่าตัวจาวาแบล๊คตัวนี้นะครับ ก็เป็นที่ต้องการนะครับของ เพื่อนๆแล้วก็ตลาดยังต้องการอยู่ เพราะว่ากิ่งพันธุ์ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ผมก็เลยจะต้องทำการขยายพันธุ์ เอาไว้เพื่อปลูกขยายเพิ่มในสวนนะครับ ผมก็ทำน้อยได้มากนะครับ หรือว่าเอาไว้ปลูกเอาไว้แบ่งปันเพื่อน หรือว่าเป็นของฝากสำหรับเพื่อนสนิทมิตรสหายที่มีความชื่นชอบในไม้ไผ่นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็น ไผ่ใช้ลำอีกตัวหนึ่งที่ เป็นไผ่ดำที่ทรงอิทธิพลกับหลายๆท่านนะครับผม ก็คิดว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ เดี๋ยวพาเดินดู ตุ้มตอนที่เขามีรากดีกว่าก่อนจะจบคลิปนะนะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน ก็เดี๋ยวจะพานะครับเดินดูสำรวจตุ้มตอนที่ทำการตอนกิ่งไว้แล้วนะครับ ก่อนหน้านะครับประมาณสักสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผม ก็จะเห็นว่านะครับเราใช้หลักการเดียวกันเลยนะครับก็คือ ใช้ตุ้มตอนนะครับแล้วก็หุ้มนะครับเพื่อที่จะเลือกกิ่งที่สมบูรณ์นะครับ จะพบจะพบว่าก็คือ ตุ้มตอนสามารถ เลี้ยงรากของตาหน่อนะครับแล้วก็สามารถเกิดรากออกมาแล้วนะครับผม ก็ นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ที่ตอนก่อนหน้าก็จะเป็น เชือกฟางสีเหลืองนี่นะครับก็ ถือว่าพอใจนะครับสำหรับผมนะครับผม อีกตัวหนึ่งนะครับอยากให้ดูลักษณะ เฉพาะของ ไผ่ดำนะครับก็ จะมีลักษณะที่เป็น เขียวนำก่อนนะครับแล้วก็สลับกับ ความดำที่จะเริ่มชัดเจนขึ้นเมื่อกอเขาจะ ลำก็จะมีอายุที่มากขึ้นนะครับ นะครับอันนี้ จะเริ่มมีลักษณะดำชัดเจนนะครับ ครับ ก็ค่อนข้างพอใจนะครับสำหรับ ไผ่ดำชวานะครับผม สำหรับไผ่ดำชวานะครับก็ ถือว่าเป็นไผ่ที่ตอนง่ายนะครับผมขยายพันธุ์ง่ายนะครับ อันนี้ไม่นับรวมวิธีขุดเหง้านะครับผมอันนั้นก็น่าจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ มี ทริคนะครับเกี่ยวกับการขยายพันธุ์ เด็ดๆก็คอมเมนต์ใต้ คลิปได้นะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับผม ก็ นี่มันก็สรุปสำรวจนะครับ ตุ่มตอนที่ ในตอนการไว้นะครับก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็นำเสนอวิธีการขยายพันธุ์นะครับ ไผ่ดำชวานะครับผมด้วยวิธีการตอนกิ่งนะครับผมก็ น่าจะได้ผลนะครับเพราะว่าทดสอบมาช่วงหนึ่งแล้วนะครับผม ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับพี่ๆที่ ติดตามรับชมนะครับคลิป การขยายพันธุ์ ไผ่ดำชวาด้วยวิธีการตอนกิ่งกันจบคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้สวนไผ่แทนคุณขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ